สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน และขอส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ถึงพี่น้องชาวไทยที่กำลังตื่นเต้นกับตัวเลขสีเขียวบนกระดานเทรดในเช้าวันนี้ครับ หยุดก่อนครับ หากท่านกำลังคิดจะกำเงินก้อนโต สตาร์ทรถ แล้ววิ่งไปที่ร้านทองเยาวราชเดี๋ยวนี้ ผมขอให้ท่านวางกุญแจรถลง แล้วฟังคลิปนี้ให้จบก่อน เพราะการตัดสินใจของท่านในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า อาจจะเปลี่ยน โบนัสสิ้นปี ให้กลายเป็นหนี้ก้อนโต ได้ในพริบตาเดียว วันนี้ วันอังคารที่ 23 เดือนธันวาคม ปี 2568 2025 ตลาดทองคำกำลังเล่นตลกกับความโลภของเราครับ เราเห็นราคาทองคำโลก หรือ Spot Gold พุ่งทะยานขึ้นไปแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 4,477 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และทองคำแท่งบ้านเรา ราคาขายออกพุ่งไปแตะ 65,500 บาทต่อบาททองคำ ตัวเลขพวกนี้ดูสวยหรู ดูเหมือนเป็นของขวัญวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ แต่ในฐานะที่ผมอยู่ในตลาดนี้มานาน ผมขอบอกความจริงที่น่ากลัวว่านี่ไม่ใช่ของขวัญ แต่มันคือ กับดัก หรือที่วงการการเงินเราเรียกว่า exit liquidity exit liquidity ครับ ท่านต้องเข้าใจก่อนว่า สัปดาห์นี้คือสัปดาห์แห่งวันหยุด กองทุนใหญ่ๆ ในลอนดอนและนิวยอร์กเขาปิดสมุดบัญชี เตรียมไปฉลองปาร์ตี้กันหมดแล้ว คำถามคือถ้า ขาใหญ่ไม่อยู่
This volume right here,
แล้วใครเป็นคนดันราคาขึ้น มาเช้านี้
nobody is getting out above this line.
คำตอบคือมันอาจจะเป็นการลากราคาครั้งสุดท้าย
That's the
เพื่อล่อให้แมงเม่าบินเข้ากองไฟ เพื่อให้รายใหญ่ที่ยังตกค้าง สามารถเทขายของล็อตสุดท้ายใส่มือท่าน ก่อนที่ตลาดจะร้างผู้คนในช่วงบ่าย สถานการณ์ตอนนี้เปราะบางมากครับ ราคาสูงเสียดฟ้า แต่ไร้คนซื้อจริง ยิ่งกราฟสวยเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ ทุบแรง หรือ
Action is strong, but the volume tells a different story.
flash crash flash crash ยิ่งมีสูงมากเท่านั้น
This divergence,
วันนี้ผมจึงต้องทำคลิปด่วนนี้ออกมา เพื่อกาง
the upward momentum is failing.
แผนที่ หนีตาย และบอกจุดที่ท่านต้องกระโดดลงจากรถ ก่อนที่รถคันนี้จะเบรกแตกครับ ในช่วงต่อไปเราจะไปดูกันชัดๆ ว่าทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่า นี่คือการ
Do not come any closer.
ลากไป เชือด และทำไมบรรยากาศ เงียบๆของตลาด
This is a killing zone for buyers.
โลกช่วงคริสต์มาสถึงเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดสำหรับคนไทยครับ มาดูกันที่ ภาพใหญ่ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของตลาดทองคำโลกในช่วงสัปดาห์คริสต์มาสกันก่อนครับ ปกติแล้ว ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม ลากยาวไปจนถึงหลังปีใหม่ ตลาดการเงินฝั่งตะวันตก ทั้งตลาดลอนดอน และนิวยอร์ก จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า จำศีล ครับ บรรดากองทุน hedge fund hedge funds และธนาคารยักษ์ใหญ่
There it is.
ซึ่งเปรียบเสมือนเ
The real price they don't want you to see.
จ้ามือตัวจริง ที่คอยกำหนดทิศทางตลาด เขาปิดสมุดบัญชี ปิดจอเทรด และบินไปพักร้อนกันหมดแล้วครับ สิ่งที่เหลือเคลื่อนไหวอยู่ในตลาดตอนนี้ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ เม็ดเงินลงทุนจริง จากสถาบัน แต่เป็นเพียงคำสั่งซื้อขายจากระบบอัลกอริทึม หรือหุ่นยนต์เทรดอัตโนมัติ และนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราที่ยังเฝ้าหน้าจอกันอยู่เท่านั้น ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อตลาดขาดสภาพคล่อง หรือที่เรียกว่า volume หาย low volume การใช้เงินเพียงจำนวนเล็กน้อย ก็สามารถดันราคาทองให้พุ่งขึ้นไปทำ new high ได้ง่ายๆ เปรียบเหมือนเราตะโกนในห้องที่เงียบกริบ เสียงมันจะดังกว่าปกติมาก แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เพราะในทางกลับกัน ถ้ามีแรงเทขายออกมาเพียงนิดเดียว ราคาก็พร้อมจะร่วงลงเหวได้ทันทีโดยไม่มี ไม้รับ หรือคนมาช่วยพยุงราคา นี่คือสภาวะที่เปราะบาง ที่สุดของปีที่ท่านต้องระวังครับ แล้วถ้าเจ้ามือตัวจริงไม่อยู่ ใครกันล่ะที่กำลังลากราคาขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งในเช้านี้ และเขาทำไปเพื่ออะไร เราไปกระชากหน้ากากกลลวงนี้กันต่อครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ ในตำราการเก็งกำไรเขาเรียกกันว่า Pump and Dump Pump and Dump หรือพูดภาษาชาวบ้านให้เห็นภาพก็คือ การลากไปเชือด นั่นเองครับ กลไกของมันทำงานแบบนี้ครับ ในช่วงเช้าที่volume ตลาดยังบางเบา มือที่มองไม่เห็น จะทำการเค้าซื้อไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างภาพลวงตาว่าตลาดกำลังคึกคัก และเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่ง เป้าหมายคือการกระตุ้นต่อมความโลภหรืออาการ FOMO FOMO ของรายย่อยอย่างพวกเรา ให้กลัวตกรถ และรีบกระโดดเข้ามาซื้อตาม ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น เพราะบรรดากองทุนหรือขาใหญ่ที่ยังถือของอยู่ เขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า exit liquidity exit liquidity หรือสภาพคล่องในการออกของ ครับ ท่านลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเขาเทขายทองคำล็อตใหญ่รวดเดียวในตอนที่ไม่มีคนซื้อ ราคาจะร่วงดิ่งเหวทันที ทำให้เขาขาดทุนกำไร ดังนั้น เขาจึงจำเป็นต้องล่อให้แมงเม่าบินเข้ามาเป็น คนรับของ ในราคาที่แพงที่สุด เพื่อที่เขาจะได้ส่งมอบทองคำร้อนๆใส่มือท่าน แล้วเดินจากไปพร้อมกำไรก้อนโตอย่างสบายใจ นี่คือเกมการเงินที่โหดร้าย แต่เกิดขึ้นจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ และถ้าท่านหลงกลกระโดดเข้าไปรับของตอนนี้ ท่านอาจจะกลายเป็นคนที่ต้อง เฝ้าดอย ข้ามปีแทนเจ้ามือครับ และเหตุผลทางเทคนิคที่สนับสนุนว่าทำไมราคานี้ถึงอันตรายสุดๆ เราไปดูกันที่กราฟระดับโลกในจุดต่อไปกันครับ เรามาโฟกัสที่ตัวเลขสำคัญระดับโลกกันครับ คือที่ระดับ 4,477.40 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่เพิ่งทำไว้เมื่อวานนี้ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติสวยหรู แต่มันคือกำแพงคอนกรีต หรือแนวต้านจิตวิทยาที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานี้ครับ ในทางเทคนิค เราเห็นสัญญาณที่น่ากังวลอย่างชัดเจนครับ แม้กราฟราคาจะพยายามไต่ระดับขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเดิม แต่ถ้าสังเกตที่ปริมาณการซื้อขาย หรือ volume กลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง คือราคายิ่งสูงขึ้น แต่ volume กลับยิ่งลดน้อยลง หรือที่เรียกว่าเกิดภาวะ divergence divergence แปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือคนซื้อหมดแรงแล้ว ครับ เหมือนนักปีนเขาที่ไต่ขึ้นไปจนถึงยอดเอเวอเรสต์แล้วออกซิเจนหมด
Wake up.
ถัง
It's time to stop emotional trading
การจะฝืน ปีนต่อขึ้นไปอีก
and face
โดยไม่มีแรงส่งจากเม็ดเงินใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ยากมาก และมีโอกาสสูงที่จะร่วงตกลงมาคอหักตายได้ง่ายๆ ดังนั้น ที่ระดับราคานี้ ผมกล้าพูดได้เลยว่า มันไม่ใช่จุดที่ควรเข้าซื้อ เพื่อหวังกำไรส่วนต่างอีกต่อไป แต่มันคือโซนสังหารสำหรับฝั่งขาขึ้น ถ้าแรงซื้อจากรายย่อยหมดลงเมื่อไหร่ แรงเทขายทำกำไรเพียงนิดเดียวก็มากพอที่จะกดกราฟให้หัวทิ่มลงมาได้ทันทีครับ และสิ่งที่มาช่วยยืนยันความอันตรายนี้ คือสัญญาณเตือนภัยจาก indicator ยอดฮิตอย่าง RSI ที่กำลังส่งเสียงกรีดร้องดังลั่น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่ามันบอกอะไรเรา
Welcome, investors.
หากท่านยังลังเล
The daily volatility and discuss
ลองเปิดกราฟ เทคนิค แล้วดูที่เครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า RSI RSI ครับ ตอนนี้มันไม่ได้แค่ส่งสัญญาณเตือน แต่มันกำลังส่งเสียงไซเรน ดังลั่นไปทั่วตลาดครับ ในทางเทคนิค เมื่อเส้น RSI พุ่งทะลุระดับ 70%ขึ้นไป เราเรียกภาวะนี้ว่า overbought overbought หรือภาวะที่มีการซื้อมากเกินไป ครับ แปลง่ายๆว่า ตลาดตอนนี้เหมือนคนที่กินอิ่มจนจุก
First, secure the
ยัดทนานเข้าไปจนถึงคอหอยแล้ว
protect the asset
ไม่สามารถจะกินอะไรเพิ่มได้อีกแล้วครับ ใน time frame ระยะสั้นทั้งรายชั่วโมง H1 และ 4 ชั่วโมง H4 เส้นกราฟได้วิ่งเข้าไปในโซนอันตรายนี้อย่างเต็มตัว เปรียบเสมือนรถยนต์ที่เหยียบคันเร่งจนเข็มวัดรอบตีเข้าโซนสีแดง
Don't ever do that.
เครื่องยนต์ร้อนจัดและกำลังจะน็อกได้ทุกเมื่อ
It was a
ประวัติศาสตร์บอกเราเสมอครับว่า เมื่อเกิดสัญญาณแบบนี้ ประกอบกับ volume ซื้อขายที่เบาบางในช่วงสิ้นปี สิ่งที่มักจะตามมาเสมอคือ การเทขายทำกำไรเพื่อลดความร้อนแรง มันคือกฎของแรงโน้มถ่วงครับ ไม่มีอะไรขึ้นไปได้ตลอดกาลโดยไม่พัก และการพักฐานรอบนี้ อาจจะไม่ใช่แค่การย่อตัวเบาๆ แต่อาจจะเป็นการดิ่งลงแรงๆ ให้นักไล่ราคาต้องเจ็บตัวเล่นๆ ดังนั้น ใครที่คิดจะเข้าซื้อตรงนี้
It's not
ท่านกำลังเดิมพันกับความเสี่ยง ที่แทบจะไม่มีโอกาสชนะเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความน่ากลัวไม่ได้จบแค่ที่ตลาดโลกเพราะที่ตลาดทองคำ
Greatest gift keeping your principal.
เมืองไทยบ้านเรา ยังมี หลุมพราง อีกอย่างหนึ่งที่รอท่านอยู่ นั่นคือเรื่องของ ราคาป้าย กับราคาจริง ครับ กลับมามองที่หน้าตู้ทองบ้านเรากันบ้างครับ ตัวเลขราคาขายออกที่ท่านเห็นติดอยู่หน้าร้านทองเยาวราชเช้านี้ ที่ระดับ 65,500 บาทต่อบาททองคำ มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกินใช่ไหมครับ หลายคนเห็นแล้วตาลุกวาว รีบคำนวณกำไร ในหัวกันยกใหญ่ แต่ผมอยากให้ท่านตั้งสติ แล้วมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ป้ายราคาครับ เพราะตัวเลข 65,500 บาท ที่ท่านเห็นนั้น มันอาจจะเป็นแค่ ภาพลวงตาทางดิจิทัล ที่ล่อให้ท่านเดินเข้าไปติดกับดัก ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะในโลกความเป็นจริง โดยเฉพาะในวันที่ตลาดโลกผันผวน และเปราะบางแบบนี้ ราคาป้าย ไม่สำคัญเท่ากับ ส่วนต่าง ครับ สิ่งที่ท่านเห็นคือราคาที่ท่านต้อง ควักเงินจ่าย ให้ร้านทอง แต่สิ่งที่ท่านมองข้ามไปคือ ถ้าท่านซื้อปุ๊บ แล้วเดินออกจากร้านไปเพียงก้าวเดียว แล้วหันหลังกลับมาขายคืน ท่านจะเหลือเงินเท่าไหร่ ความจริงที่โหดร้ายคือ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ สมาคมค้าทองคำและร้านทองต่างๆ จำเป็นต้องป้องกันความเสี่ยงของตัวเองครับ และเครื่องมือที่เขาใช้ป้องกันตัว ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ส่วนต่างราคาซื้อขาย หรือ spread ซึ่งวันนี้มันจะถ่างกว้างกว่าปกติ จนท่านอาจจะคาดไม่ถึง และเจ้า ส่วนต่าง ตัวนี้แหละครับ คือศัตรูเงียบที่จะกัดกินเงินต้นของท่าน ทันทีที่ท่านวางเงินลงบนตู้กระจก มันทำงานยังไง ไปดูกันในหัวข้อถัดไปครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมร้านทองถึงใจร้ายกับเราจัง ความจริงคือ ร้านทองเขาก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันครับ ในช่วงที่ตลาดโลกผันผวนหนัก หรือเป็นช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ ร้านทองไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขาย เพื่อป้องกันความเสี่ยง hedging กับตลาดโลกได้ทันท่วงที ความเสี่ยงทั้งหมดจึงตกอยู่ที่ร้าน เพื่อความปลอดภัย ร้านทองจึงจำเป็นต้องขยายช่องว่างระหว่าง ราคาซื้อ และราคาขาย ให้กว้างขึ้นกว่าปกติ
The price action is strong,
เปรียบเสมือนการบวก
but the volume tells a different story.
ค่าประกันความเสี่ยง
This divergence, this X
เข้าไปในราคา ขายที่ท่านต้องจ่ายนั่นแหละ ครับ
means the upward momentum is failing.
ปกติเราอาจจะชินกับส่วนต่างแค่ 100 บาท แต่วันนี้หรือพรุ่งนี้ ส่วนต่างนี้อาจจะถูกถ่างออกจนน่าตกใจ นั่นหมายความว่า ทันทีที่ท่านควักเงินจ่าย
Closer.
65,500 บาท เพื่อแลกทองคำ1บาทมาถือไว้ในมือ มูลค่าที่แท้จริงที่ท่านจะขายคืนได้ อาจจะหายวูบไปทันที 300 ถึง 500 บาท ตั้งแต่วินาทีแรก นี่คือสภาวะที่ผมเรียกว่า ซื้อปุ๊บ ขาดทุนปั๊บ instant loss ครับ ท่านเริ่มต้นการลงทุนด้วยตัวเลขติดลบ และต้องมานั่งลุ้นตัวโก่งให้ราคาทองโลกพุ่งขึ้นไปอีกไกลมาก เพียงเพื่อให้ท่านแค่ เท่าทุน หรือหลุดดอย คำถามคือ คุ้มไหมครับที่จะเอาเงินออมทั้งชีวิตมาเสี่ยงกับเกมที่แต้มต่อเป็นรองเจ้ามือขนาดนี้ แล้วถ้าโชคร้าย ราคามันไม่ขึ้น แต่กลับร่วงลงมาหลุดแนวรับสำคัญละลิฟต์สลิงขาดจะพาเราดิ่งไปที่ชั้นไหน ไปดูกันครับ มาพูดถึงฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดหรือ worst case scenario worst case scenario กันบ้างครับ ถ้าหากแรงขายทำกำไรถล่มลงมาจริง ๆ ราคาจะไหลไปหยุดที่ตรงไหน ด่านปราการแรกที่เราต้องจับตามองให้ดี คือที่ระดับ 64,900 บาท ครับ นี่คือแนวรับจิตวิทยาที่สำคัญมาก เปรียบเสมือนพื้นคอนกรีตที่คอยรับแรงกระแทกอยู่ ถ้าโชคดี ราคาย่อลงมาชนตรงนี้แล้วเด้งกลับ ก็ถือว่ารอดตัวไป ในสภาวะที่วอลลุ่มบางเบาแบบนี้ ถ้าแรงขายมีมากพอจนเจาะพื้นคอนกรีตนี้ทะลุลงไปได้ ความหายนะจะมาเยือนทันทีครับ เพราะมันจะไปกระตุ้นให้เกิดแรงขายซ้ำเติม Panic Sell จากพวกหุ่นยนต์เทรด Robot Trade ทำให้ราคาไหลรูดลงยาวเหมือนลิฟต์สลิงขาดครับ จุดจอดป้ายถัดไป หรือชั้นใต้ดินที่เราจะได้เห็นคือโซน 64,400 ถึง 64,500 บาท เลยทีเดียวครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูเล่นๆนะครับ จากยอดดอย 65,500 ร่วงลงมาเหลือ 64,400 ท่านจะขาดทุนทันทีบาทละ 1,100 บาท ในพริบตา นี่คือความเสี่ยงระดับ หายนะ ที่ท่านต้องเอามาหักลบกับโอกาสทำกำไรอันน้อยนิดครับ และเพื่อไม่ให้เงินในกระเป๋าของท่านต้องระเหยกลายเป็นไอ ผมมีเส้นตายเวลาที่ท่านต้องตัดสินใจมาบอกครับ ขอให้ท่านจดจำตัวเลขเวลานี้ไว้ให้แม่นยำยิ่งกว่าตัวเลขราคานะครับ นั่นคือ บ่าย 3 โมงตรง หรือ 15:00 นาฬิกาของวันนี้ ทำไมต้องเป็นเวลานี้ เพราะนี่คือ เส้นตาย หรือ deadline ของสภาพคล่องในตลาดเอเชียครับ ปกติแล้ว ช่วงบ่าย 3 โมงจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ตลาดลอนดอนเริ่มเปิดทำการ แต่ในสัปดาห์แห่งวันหยุดแบบนี้ ตลาดฝั่งยุโรปแทบจะร้างผู้คน ทันทีที่ตลาดเอเชียปิดทำการลง สภาพคล่องที่มีอยู่น้อยนิดจะเหือดหายไปทันที กลายเป็นภาวะที่เรียกว่า ตลาดวายครับ หลังจากบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ท่านจะเข้าสู่โซนอันตรายที่เรียกว่า Dead Liquidity Dead Liquidity ร้านทองในประเทศส่วนใหญ่จะเริ่มปรับกลยุทธ์เพื่อป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด โดยการถ่างช่องว่างราคารับซื้อและราคาขายออกให้กว้างขึ้นไปอีก เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงกลางคืน ที่พวกเขาไม่สามารถป้องกันความเสี่ยงได้ ดังนั้น ถ้าท่านมีกำไร และต้องการจะขายทำกำไร ท่านต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ก่อนบ่าย 3 โมงครับ หากเลยเวลานี้ไป ท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่อยากขายก็ขายไม่ได้ราคา หรือโดนหักส่วนต่างจนกำไรหายหมด เปรียบเหมือนรถด่วนขบวนสุดท้ายกำลังจะออกจากชานชาลา ถ้าท่านไม่กระโดดขึ้นตอนนี้ ท่านอาจจะต้องติดค้างอยู่ที่สถานีร้างท่ามกลางความหนาวเหน็บครับ และถ้าท่านยังดื้อดึงถือต่อข้ามคืน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่ท่านกำลังหลับ คือฝันร้ายที่นักลงทุนรุ่นเก่าไม่มีวันลืม มันคือเหตุการณ์ร่วงระเนระนาดหรือ Flash Crash ครับ เรื่องที่น่ากลัวที่สุดในช่วงวันหยุดยาว ไม่ใช่ราคาลงแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Flash Crash Flash Crash หรือการพังทลายของราคาแบบสายฟ้าแลบ ลองจินตนาการดูนะครับ ในช่วงที่ตลาดไร้คนดูแล หรือไร้สภาพคล่อง กระดานซื้อขายจะเปรียบเสมือน แผ่นน้ำแข็งที่บางเฉียบ ครับ แค่มีคำสั่งขายก้อนใหญ่โยนลงมาเพียงก้อนเดียว ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจของเจ้ามือ หรือความผิดพลาดของระบบอัลกอริทึม System Error ก็ตาม เมื่อไม่มีคำสั่งรอซื้อ bid ที่หนาแน่น พอคอยรับอยู่ด้านล่าง ราคาก็จะไหลรูดลงมาเหมือนลิฟต์ขาดสลิง ดิ่งลงทีเดียว 50-100 เหรียญ ได้ภายในไม่กี่นาที ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า เหตุการณ์นองเลือดแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คนไทยกำลังนอนหลับอย่างสบายใจครับ ท่านอาจจะตื่นเช้ามาพบกับความจริงที่โหดร้ายว่า ทองคำที่ท่านซื้อมาเมื่อวาน มูลค่าหายวูบไปแล้วหลายพันบาท โดยที่ท่านไม่มีโอกาสแม้แต่จะกดขายหนีตายด้วยซ้ำ นี่คือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลยที่จะแบกรับไว้ข้ามคืนครับ แล้วทำไม รู้ทั้งรู้ว่าเสี่ยง แต่คนไทยจำนวนมากก็ยังชอบวิ่งเข้าใส่กองไฟนี้ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆที่เรากำลังจะพูดถึงกันครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประวัติศาสตร์ถึงชอบซ้ำรอย ทำไมคนไทยจำนวนมากถึงชอบไป ติดดอย หรือติดอยู่ที่ราคาสูงสุดในช่วงสิ้นปี คำตอบไม่ได้อยู่ที่กราฟเทคนิคครับ แต่อยู่ที่ใจของเราล้วนๆในทางจิตวิทยา เราเรียกอาการนี้ว่า FOMO FOMO Fear of Missing Out หรือโรคกลัวตกรถครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ช่วงสิ้นปีแบบนี้ หลายท่านเพิ่งได้รับโบนัส เงินในกระเป๋ากำลังตุง ประกอบกับบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง เรามักจะมองโลกในแง่ดีเกินจริง พอหันไปเห็นราคาทองวิ่งทำ new high ตัวเลขสีเขียวเขียวมันช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน เพื่อนข้างบ้านก็คุยเรื่องทอง ข่าวในทีวีก็พูดเรื่องทอง มันสร้างแรงกดดันมหาศาลที่บอกว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ฉันต้องพลาดโอกาสรวยแน่ๆ ความรู้สึกนี้แหละครับคือ จุดตาย ที่เจ้ามือเขารออยู่ เขาใช้ความโลภและความกลัวตกรถของเรา เป็นเครื่องมือในการระบายของที่เขาถืออยู่ใส่มือเราครับ การซื้อทองเพราะเห็นราคามันวิ่งแรง ไม่ได้เรียกว่าการลงทุนครับ แต่เรียกว่าการ วิ่งไล่จับผีเสื้อที่ปากเหว วันนี้ผมอยากให้ท่านดึงสติกลับมาครับ เอาชนะความกลัวตกรถด้วย เหตุผล อย่าให้เงินโบนัสที่ท่านเหนื่อยยากหามาทั้งปี ต้องละลายหายไปเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับ แล้วเราควรทำอย่างไร ถ้าท่านเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้น ฟังทางนี้ครับ นี่คือคำสั่งด่วนสำหรับท่านที่เป็น นักเก็งกำไรระยะสั้น หรือสายซิ่งที่ชอบเล่นรอบ ฟังผมให้ชัดๆนะครับ นี่ไม่ใช่คำแนะนำธรรมดา แต่มันคือ สัญญาณถอยทัพ ครับ ภารกิจของท่านในวันนี้มีเพียงอย่างเดียว คือ เคลียร์พอร์ตให้ว่าง ก่อนเวลาบ่าย 3 โมงครับ ไม่ว่าท่านจะมีกำไรมากหรือน้อย หรือแม้แต่จะขาดทุนนิดหน่อย ต้องตัดใจขายออกมาเดี๋ยวนี้ครับ อย่าได้มีความคิดที่จะถือลุ้นข้ามคืน หรือ overnight เด็ดขาด เพราะอย่างที่ผมบอกไป ความเสี่ยงเรื่อง spread ที่จะถ่างกว้างขึ้นในช่วงเย็น จะกัดกินกำไรของท่านจนหมดเกลี้ยง หรืออาจเปลี่ยนกำไรให้กลายเป็นขาดทุนทันทีที่ตื่นนอน มันไม่คุ้มเลยครับ ที่จะเอาเงินทุนไปเสี่ยงดวงกับเจ้ามือในวันที่เขาถือไพ่เหนือกว่า ท่องประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับว่า ขายหมู ดีกว่าติดดอย Selling too early is better than getting stuck. การได้กำไรน้อยหน่อย แต่ได้เงินสดกลับมานอนกอดให้อุ่นใจ ดีกว่าการต้องมานั่งสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะราคาทองร่วงระเนระนาดครับ วันนี้เงินสดคือพระเจ้า Cash is King ครับ เก็บกระสุนของท่านไว้ แล้วรอให้พายุลูกนี้ผ่านไปก่อน ตลาดยังเปิดให้เราแก้ตัวเสมอในวันที่ฟ้าใสกว่านี้ครับ แล้วสำหรับนักลงทุนระยะยาว หรือคนที่ซื้อทองเก็บสะสมล่ะ ต้องเทขายหมดหน้าตักเลยไหม หรือควรบริหารพอร์ตอย่างไรให้ปลอดภัย ผมมีกลยุทธ์ แบ่งรับแบ่งสู้ มาฝากในหัวข้อถัดไปครับสำหรับพี่น้องนักลงทุนระยะยาว หรือสาย ออมทอง ที่ถือครองทองคำแท่งมานาน ท่านอาจจะคิดว่าทุนฉันต่ำซื้อมาถูก ไม่เห็นต้องกลัวอะไร แต่ผมอยากจะเตือนสติด้วยความหวังดีครับว่ากำไรในพอร์ต คือภาพลวงตา แต่กำไรที่ขายออกมาคือเงินจริงครับ ในวันที่ราคาทองคำพุ่งทำ new high ทะลุโลกแบบนี้ กลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่การถือทนรวย
Tells a different
run trend แบบไม่ลืมหูลืมตา แต่คือการแบ่งขายทำกำไร partial profit taking ออกมาบ้าง อย่างน้อย 30-50%ของพอร์ตครับ ทำไมต้องขาย เพราะนี่คือการล็อกกำไร ล็อก profit ที่ท่านรอคอยมาทั้งปีให้มาอยู่ในกระเป๋าจริง ๆ ครับ ลองคิดดูง่าย ๆ ครับ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เกิดฟ้าถล่ม ราคาดิ่งลงเหว ท่านก็จะไม่เจ็บปวด เพราะท่านได้ขายทำกำไรส่วนหนึ่งไปแล้วในราคาที่แพงที่สุด และท่านยังมีเงินสดก้อนนี้เตรียมไว้รอ ช้อนซื้อของถูก ในรอบใหม่ได้อีกด้วย แต่ถ้าราคามันเกิดบ้าเลือดพุ่งต่อ ท่านก็ไม่ได้ตกรถ เพราะท่านยังมีทองอีกครึ่งหนึ่งในมือให้ได้ลุ้นต่อ นี่คือกลยุทธ์แบบ win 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 ที่ทำให้ท่านชนะทั้งขึ้นทั้งล่องครับ อย่าปล่อยให้ความโลภมาบังตา จนทำให้ตัวเลขกำไรสวยหรูในหน้าจอ ละลายหายไปต่อหน้าต่อตา เปลี่ยนมันให้เป็น เงินสด เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองและครอบครัวดีกว่าครับ และสุดท้าย ก่อนที่เราจะจบกัน ผมมีกฎเหล็ก 3 ข้อ ที่ท่านต้องท่องให้ขึ้นใจ ห้ามทำเด็ดขาดในวันนี้ ถ้าไม่อยากหมดตัวครับ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปเตรียมตัว ผมขอมอบคาถากันภัย ให้ท่านท่องจำไว้ให้ขึ้นใจสำหรับวันนี้นะครับ มันคือกฎเหล็ก 3 ไม่ ที่จะช่วยรักษาชีวิตทางการเงินของท่านครับ ข้อที่ 1 ไม่ซื้อเพิ่มเด็ดขาด Do not buy ไม่ว่ากราฟจะย่อลงมาสวยแค่ไหน หรือข่าวจะเชียร์แขกขนาดไหน วันนี้ไม่ใช่วันจ่าย ครับ แต่เป็นวันเก็บ เก็บมือ เก็บเงินสดไว้ในกระเป๋า การกระโดดเข้าใส่ในวันที่spread ถ่างกว้างและความเสี่ยงสูงแบบนี้ คือการเอาเงินไปละลายแม่น้ำชัดๆ ครับ ข้อที่ 2 ไม่รับมีด Do not catch a falling knife หากช่วงบ่ายหรือค่ำนี้ ท่านเห็นราคาทองร่วงลงแรงๆ อย่าเพิ่งรีบกระโจนเข้าไป ช้อนซื้อ หรือถัวเฉลี่ย ทันทีนะครับ เพราะในตลาดขาลงที่ไร้volume ก้นหลุมวันนี้ อาจจะเป็นยอดดอยของพรุ่งนี้ ครับให้รอจนกว่าฝุ่นจะจาง และตลาดกลับมามีเสถียรภาพหลังปีใหม่ก่อนค่อยว่ากันครับ ข้อที่ 3 ไม่ก่อหนี้ no leverage ข้อนี้สำคัญที่สุด ห้ามใช้เงินกู้ ห้ามรูดบัตรเครดิต หรือใช้ margin มาเทรดทองในช่วงนี้เด็ดขาด เพราะความผันผวนระดับนี้ สามารถล้างพอร์ตท่านได้ในพริบตา และหนี้สินที่เกิดขึ้น มันจะเป็นของจริงที่ตามหลอกหลอนท่านไปตลอดปีหน้าครับ ขอให้ท่าน นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว ครับ การอยู่เฉยๆ กำเงินสดแน่นๆ ในวันที่คนอื่นกำลังบ้าคลั่ง คือสุดยอดกลยุทธ์ของผู้ชนะครับ และสุดท้ายนี้ ผมมีบทสรุปสั้นๆ เพื่อส่งท้ายให้ท่านนำไปใช้ตัดสินใจครับ บทสรุปส่งท้ายนะครับเพื่อนๆ ในโลกของการลงทุน ผู้ที่อยู่รอด คือผู้ชนะครับ ไม่ใช่คนที่กำไรมากที่สุด วันนี้ วันที่ 23 ธันวาคม ตลาดทองคำกำลังทดสอบความอดทนและความโลภของเราอย่างหนักที่สุดครับ แม้ราคา 65,500 บาท จะดูเย้ายวนใจ แต่โปรดจำไว้ว่า มันคือ ราคาภาพลวงตา ที่มาพร้อมกับความเสี่ยงระดับสูงสุด ทั้งจากวอลลุ่มที่หายไป และส่วนต่างราคาที่ถูกถ่างออก ผมขอสรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ ขายก่อนบ่าย3ห้ามซื้อเพิ่ม กอดเงินสดข้ามปี นี่คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านนอนหลับฝันดีในช่วงวันหยุดยาวนี้ครับ ให้ของขวัญปีใหม่กับตัวเอง ด้วยการรักษาเงินต้นของท่านไว้ให้ปลอดภัยครับ อย่าลืมนะครับว่าตลาดทองคำไม่ได้หนีไปไหน หลังปีใหม่ ฟ้าเปิด ตลาดกลับมาคึกคัก เราค่อยกลับมาลุยกันใหม่ในวันที่เราเป็นต่อ ก็ยังไม่สายครับ ถ้าท่านคิดว่าข้อมูลลึกๆ และคำเตือนสติแบบนี้มีประโยชน์ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่ท่านรัก ที่กำลังจะเดินไปร้านทองด้วยนะครับ เพื่อช่วยกันเตือนสติไม่ให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของตลาด สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสติในการลงทุน และมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ